เรื่องตาจ้อยที่มันทัชใจเรามากเนี่ย ก็คือตาจ้อยน่ะ พูดแล้วจะร้องไห้ อันเนี้ยพูดแล้วจะร้องไห้ทุกครั้ง มันเป็น เฮ้ย มันแบบ ครอบครัวไม่ได้สมบูรณ์ ย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่ต่างประเทศก็ชีวิตก็บ่ได้ราบรื่น ชีวิตไม่ได้ราบรื่น ฉันพูดแล้วฉันจะร้องว่ะยายสาย คือมันมีคำพูดประโยคนึงที่ ฉันคิดถึงตอนไหนฉันก็จะร้องอะยาย คือฉันสงสารน่ะ ฉันสงสารมาก ฉันสงสารแฮง ยายสาย แม่ๆ ไปอยู่เมืองนอกก็ ก็อย่างที่เรารู้ใช่ไหม โดนไล่ออกจากบ้าน ถูกไล่ออกจากบ้าน แล้วเด็กอะ เด็กวัยรุ่นอะ วัยเท่าไหร่ 16 16 17 18 ถูกไล่ออกจากบ้าน แล้วคิดดูสภาพเรา ถ้าเราวัยนั้นน่ะ เราอยู่เมืองนอกนะ อยู่เมืองนอกนะ บ่แม่นอยู่เมืองไทยเด้ มันไม่ได้อยู่เมืองไทยนะ มันอยู่เมืองนอก แล้วเด็กตัวแค่เนี้ย คือผ่านอะไรมาเยอะมากอะ เยอะ คือเยอะ คือแกร่งอะ แกร่งแล้วเก่ง เก่งมาก คือเป็นเด็กที่เก่งอะ บ่มีเงิน ไปหาเลี้ยงเด็กน้อย ไปหาเก็บเห็ด ไปหาเก็บผลไม้ เก็บขวด ทำทุกอย่างที่จะได้เงิน เฮ็ดซุอย่าง คือเป็นเด็กน้อยที่ใฝ่ดีอะ เป็นเด็กน้อยที่ใฝ่ดี เป็นเด็กที่ใฝ่ดีมาก บ่ยอม ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา คือมันเลยทำให้เรารักเด็กคนเนี้ย จริง มันทำให้เรารักเด็กคนเนี้ย มาก มากจริงๆนะ ย่างไปเรียน รองเท้า หิมะไม่มี ใส่รองเท้าธรรมดา หิมะกัดตีน คือถ้าคนที่ไม่อยู่เมืองนอกจะไม่เข้าใจนะ หิมะกัดตีนนี่คือแบบ คือสภาพมันแบบ ปากกัดตีนถีบอะ เอาง่ายๆ ปากกัดตีนถีบ เสื้อกันหนาวก็บ่มี กะ เอิ้นว่าไง แล้วก็แบบ ก็ใส่แบบเสื้อเก่าๆ ได้แค่เสื้อผ้ามือสอง ขอบพระคุณค่ะ แม่กุ้งค่ะ ย้ายไปอยู่ผู้เดียว เงินบ่มี ข้าวก็บ่ค่อยมีกิน ข้าวบ่ค่อยมีกิน คือสู้ชีวิตแบบลำบากมาก บ่มีข้าวกิน ไม่มีทุกวันน่ะ ไม่มีทุกวัน วันไหนมีกินก็กิน วันไหนไม่มีก็คือต้องอด คำหนึ่งอะ คำหนึ่งที่นางพูดมา แล้วจำได้ดีมาก แล้วรู้สึกสงสาร สงสารมาก ก็คือ นางพูดว่า นางบ่มีข้าวกิน เวลานางไปโรงเรียน นางต้องกินข้าวที่โรงเรียนอะ ให้ได้เยอะที่สุด ให้ได้หลายที่สุด เท่าที่นางสิเฮ็ดได้ เพราะถ้านางกลับบ้านมา นางสิบ่มีข้าวกิน เพราะฉะนั้นกินให้อิ่มที่สุดจากโรงเรียน ตอนแลงนางสิบ่ได้หิว มันฟังแล้วมันแบบ คือเข้าใจอะ เข้าใจนางเลยอะ เข้าใจนางเลยว่า เพราะว่าโรงเรียนที่เนี่ยเขาให้กินข้าวฟรีทุกคน โรงเรียนอยู่นี่เขาให้กินข้าวฟรี ที่สวีเดนก็คือนักเรียนทุกคนกินข้าวฟรีหมด แล้วน้องบอกว่า บ่มีข้าว ถ้าไปโรงเรียนก็คือไปกินให้ได้หลายที่สุด <sighs> มันเลยแบบ คือเด็กคนเนี้ยเขาผ่านอะไรมาเยอะ ทำไม FC ถึงรัก FC ถึงปกป้อง FC ถึงสนับสนุน คือ ก็มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วเด็กคนนี้ก็คือไปหาเงิน ไปหาเงินเก่งมาก ไปหาเงินเก่งมาก ไม่เคยเกี่ยง บ่เคยเกี่ยง บ่เคยหยัง บ่เคยแบบ ไม่เคยทำพฤติกรรมไม่ดีอะ เข้าใจบ่ เด็กคนนี้ไม่เคยทำพฤติกรรมไม่ดี ตื่นเช้ามาออกไปหาเงิน ตาจ้อยถึงบอกว่า ความจนน่ะมันน่ากลัว นางบ่อยากสิแบบอยู่จุดนั้น นางพยายามที่จะถีบตัวเองออกมาจากจุดนั้น ให้ได้เร็วที่สุด เฮ็ดซุอย่าง ขยัน นางไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ทุกวันเนี้ย พอถึงภูมิใจมาก นางมาถึงจุดนี้ได้อะ ภูมิใจมาก ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่คนรู้จัก แต่รักนาง รักนางแบบเมตตานาง ก็ที่นางย้ายไปกลับบ้านน่ะ ที่นางย้ายกลับบ้านน่ะ เพราะนางจะไปสร้างครอบครัว นางไปสร้างครอบครัว นางไปหาคนที่นางรัก นางอยากสิไปสร้างชีวิตของนาง แล้วตอนนั้นนางก็เริ่มเป็น คือนางเป็นอินฟลู นางมีชื่อเสียง นางมีเงินระดับหนึ่ง นางมีเงินระดับหนึ่ง ก็ไม่ได้รวย แต่นางมีคนติดตามเยอะ นางสามารถสร้างรายได้จากโลกโซเชียล คือตาจ้อยนางเป็นคนที่ไม่คิดร้ายต่อใคร นางเป็นคนที่ไม่เคยอยากให้ใครตกต่ำ คือนางซอยไผได้นางซอยเบิดก็คือตอนนางกลับไปไทยอ่ะ นางก็ไปจอยกับอินฟูคนโน้นคนนี้คนนั้น บ่ฮู้หยังเห็นบ่ตาจ้อยก็ไปบอกไปสอนตาจ้อยก็ไปแนะนำตาจ้อยไปแนะนำหมดโน่นนี่นั่น นางไม่เคยกักวิชานาง เนื้อแท้ของนางคือนางเป็นคนดีอะแล้วมึงจะให้กูเกลียดคนอย่างนี้ได้ไงอะแล้วมึงจะให้กูแบบไม่ปกป้องคนอย่างนี้ได้ไงอะไปอยู่ไทยก็อยากจะไปสร้างครอบครัวแบบคือวาดฝันครอบครัวที่มันสวยงามแต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นคือมันก็ไม่อยากให้เกิดหรอกแต่ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วแล้วพอรู้สึกว่ามันบ่ยุติธรรมมันไม่ยุติธรรมกับเด็กคนหนึ่งที่เฮ้ยตั้งแต่เขาเกิดมาครอบครัวเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์แล้วนะพ่อแม่ก็แยกทางกันก็อยู่กับอันย่าใช่ไหมก็อยู่กับย่าย่าเลี้ยงมาจนใหญ่ไปอยู่ต่างประเทศครอบครัวกันไปก็ว่าแต่สิได้อบอุ่นก็บ่อบอุ่นอีกก็ได้ไปตกทุกข์ไปตกทุกข์อยู่เมืองนอกอีกกลับมาไทยว่าสิดีก็มาเจออีชาติชั่วนี้อีกแล้วสิบ่ให้กูนั่งด่ามึงได้จั่งใดสาดซัวอย่างมึงน่ะโอ้สิบ่ให้แบบกูสูนได้จั่งใดกูเบิ่งของกูมาตั้งแต่ดนแหละกูเบิ่งของกูมาตั้งแต่ดนแล้วแล้วอีปากแดงโหอีสาดมาบอกว่าอุ้ยอีเลดี้น่ะมันไม่ใช่ FC ตาจ้อยหรอกมันไม่เคยโน่นนี่นั่นตาจ้อยหรอกมันมาก่อกระแสเฉยๆอีสาดมาตัดสินคนอื่นมาตัดสินผู้อื่น คือมึงบ่ได้มาฮู้หยังกับกูเลย การที่กูบ่ได้แชร์เขา กูบ่ได้เว้าถึงเขา มันไม่ได้หมายความว่ากูไม่เคยรู้ว่าเขาคือใคร โอ๊ย บ่แม่นว่ามึงไปคุยกับเขาแล้วมึงสิแบบ โอ้ เป็น Godfather Godmother ไม่ใช่จ้า แล้วถ้ากูจะอินมันก็เรื่องของกู ก็เหมือนมึงอินด่าการเมืองอะ มึงยังอินเลย กูก็ไม่ไปนั่งด่ามึงนี่ มึงจะอินมึงก็ปิ่นไปกว่า มันก็โตมึงได้ล่ะ แล้วถ้าตัวกูจะอินกับตาจ้อยมันก็เรื่องของกู โอ้ แล้วมานั่งตัดสินคนอื่นเขา นี่มาจัดยาให้ฉันอย่างยายใจ โอ้ย โอ้ย ไม่แต่ พูดเลยนะ คนอย่างเลดี้อะซื้อไม่ได้ ซื้อไม่ได้จ้ะ คนอย่างอีเลดี้มันซื้อบ่ได้ จำไว้โลด คนอย่างเลดี้นะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่ให้ใจแล้วคือให้ใจ ถ้าสิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนใจเลดี้ได้คืออะไรรู้ไหม ก็คือ สด.ตาจ้อยเท่านั้น ถ้าสด.ตาจ้อยเปลี่ยน อีเลดี้เปลี่ยน นี่คือสิ่งเดียวที่สิสามารถเปลี่ยนอุดมการณ์ฉันได้ อีหลี สิ่งเดียว ก็คือตัวตาจ้อยเท่านั้น ที่จะเปลี่ยนอุดมการณ์ที่ทำมาได้ คนอื่นไม่สามารถเปลี่ยนอุดมการณ์ฉันได้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่าง สงสารเลดี้ฮ้องไห้ โอ้ย จะสงสารยังแม่ มันเป็นความรู้สึก มันเป็นความรู้สึกของเราที่เรามีต่อใครสักคน เราไม่ได้หวังอะไรไง เราไม่ได้หวังกับเขา เราบ่ได้หวังอิหยังทน เราไม่ได้หวังอะไรทั้งนั้น เราแค่อยากเห็นความถูกต้อง เราแค่อยากเห็นความยุติธรรม เราแค่อยากเห็นแบบ คือเข้าใจฟีลไหม เรามองดูการเจริญเติบโตของเขาอะ เหมือนฟีลเหมือนลูกเราอะ แต่ไม่ใช่ลูกเราหรอก อะไรอย่างเงี้ย เรามองดูทุกๆย่างก้าวของเขาอะ ถ้าวันไหนที่เขาต้องการความช่วยเหลือ คือเราก็จะพร้อม support เขาอะ ต่อให้เขาไม่พูด เราดูเรารู้เลยว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ เราก็พร้อมที่จะ support เขา มันคือความรักที่ไม่มีเงื่อนไข มันคือความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ พอเดี๋ยวเขาว่าแสดง คนแสดงกับคนไม่แสดงมันต่างกันนะคะ มันต่างกันทั้งกิริยาท่าทางน้ำเสียง ฉันไม่ใช่แบบนาทีหนึ่งร้อง นาทีหนึ่งหัวเราะ นาทีหนึ่งตะโกน ไม่ใช่ โอ้ย คนหลอกน่ะมันดูออก ต่อให้มันบีบน้ำตาฉันก็ยังดูออกเลย ตั้งแต่ดูลูกผอ.มาวันนี้ เห็นร้องไห้ โอ๊ยโอ๊ยหยุดได้แล้วลูก แม่ เรามาช่วยตาจ้อยต่อดีกว่า แม่จะร้องไห้ตาม <laughs> มานั่งร้องไห้เรียกร้องความสนใจติ ผอ.บ่ ฉันบ่ได้เรียกร้องความสนใจ ฉันบ่ได้เรียกร้องความสนใจยาย มันก็เหมือนการบรรยายความรู้สึกอะยาย จริง มันเป็นการบรรยายความรู้สึก มันเป็นการพูดถึงอะไรอย่างเงี้ย แม่ร้องไห้ตามจนหายใจไม่ออกแล้ว <laughs> แม่ ออกซิเจนก่อน แม่ ออกซิเจนก่อน ฉันรักของฉันมาตั้งนาน ก็ตั้งแต่ คือฉันก็รักของฉันมาตั้งนาน ฉันรักของฉันแบบนี้ ผัวข่อยเบิ่งฮอดเด้อ ข่อยแสดงเก่ง ไปดูอีสานนครศิลป์กลับมาเจอผอ.ร้องไห้ตกใจเลย <laughs> สิหยังสิว่าผัวด่าติ <laughs> ผัวบ่ได้ด่าเด้อแม่เด้อ <coughs> ข่อยไปเบิ่งยาย โอ๊ย บ่ต้องไปเบิ่งมันดอก ฉันเชื่อว่าคุณเลดี้ออกจากใจปกติไม่แสดงความคิดเห็นแต่ไม่ชอบในสิ่งที่ไม่ถูกต้องใช่ เพราะว่าบ่มักในสิ่งที่บ่ถูกต้อง บ่มัก ยิ่งมาทำกับคนที่เรารักอ่ะ ไม่ ฉันจะต้องสู้ฉันจะต้อง take action